อาจจะต้องอยู่ที่นี่ก่อน เอ้ยนี่ดักปลาด้วย ดูมีสักตัวแน่ๆชัวร์ <coughs> ว่าไง หนอน วันนี้โยตาชัว NeverMore นะครับวันนี้อยู่ในเกม Green Hell นะครับ เรามาเดินเล่นในป่ากันดีกว่า น่าสนุกสนานเชียว อะไรอ่ะ เห็ดไม่ทราบชื่อ เราจะไม่เก็บมั่วซั่วครับ เราจำได้คุ้นๆว่ามันไม่อร่อย มันต้องทำไงต่อ ในป่าอย่างนั้นเหรอ เราควรจะทำอะไร เราควรจะเอาตัวรอด ใช่ เราต้องการอะไร น้ำอาหาร ฉะนั้นเราหาน้ำก่อนเลย เฮ้ยแต่ในป่าแบบอันตรายใช่ไหม เราต้องมีอาวุธ ถูกต้องเลย เราเจอน้ำแล้ว อันนี้เห็ด เห็ด เห็ด แต่นี่นะโห ชั้นยอดอ่ะอันเนี้ย เห็นไหมครับ The best เฮียกระเป๋าเต็มหรอ จบแกหมด ไม่เต็มหรอก ชิวๆ เฮ้ย <coughs> โอ้ยไอ ที่ผ่านละ อย่างอะไร คาบิป้าล่ะ เต่า น้องเต่า น้องปู เฮ้ย พงศิษฐ์คัมภีร์ เก็บมาก่อน ของกิน ของใช้ จำได้ อันไหนจำได้ก็กิน ไม่ปลอดภัย ไม่รู้มีอัปเดตอะไรบ้างนะ มีขยายหยิบโคนไม่เอาล้างตัวไหมแบบ ชำระล้างไง แบบ นุ่มฟูสะอาดเพียบพร้อมสวัสดีครับ ในลำธารมันจะมีหิน <coughs> เราจะไม่กินหอยทาก มันกินได้แหละ แต่เราไม่ชอบกินไม่อร่อย เราอยู่ตรงไหนมันมี เราไม่มีอะไรเลยนี่ เราแบบมาตรงๆ ตามแม่น้ำไปก็จะเจอ เอ้ย ลำธารจะเจอแม่น้ำ เอ้ย ปลาอะไรปะเนี่ย โอ้โห เป็นรัญญาแทง ทุกอย่างในโลกนี้มันช่างอันตราย อย่าไปไว้ใจมัน แต่ที่สำคัญคือหินอยู่ไหน อยากได้หินเท่านี้ จะได้หาทางเอาตัวรอด ไม่มีกบพิษด้วย หนูจี๊ดจี๊ด หนู นี่กินได้ปะไม่รู้เก็บมาก่อน นี่เสียงอะไร <coughs> จำได้เสียงอย่างนั้น เอ้ยมีนก จำได้เสียงอย่างนั้นจะเป็นพวกตัวนิ่ม ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวนั้น นั่น คาปิบาร่า เอ้ย ตัวเอ็นเปิดสมุดได้ อ๋อ ที่คราฟ ยังไม่รู้จำอะไรไม่ได้เลย เชือกกับกิ่งไม้ เรียบร้อยค้างมาแล้วครับ เชือกกับกิ่งไม้ เป็นคบเพลิง ทำไมเราเดินตรงน้ำเนี่ยอันตราย เฮ้ย อย่าบอกนะว่า ตรงไปเราจะเจอ บ้าน ชัวร์เลย ใช่แน่ๆ ชัวร์ป้าบ คุ้นมาก ตอนนี้คุ้นมาก นี่ได้ที่พักอยู่แล้วสบายเลย ไม่ต้องสร้าง นี่มีนกด้วย หานกหายาก ตกปลาไหม ยังไม่เคยตกนะเกมไหนเฮ้ยมีไม้แล้วเฮ้ย นี่ไงตัวนี้แหละที่ผมบอกถึง สวัสดีครับท่านผู้ชม อุ้ย โดดได้โดดได้เออ <coughs> นี่มีที่กำกองไฟ พร้อม ถ่านหิน มีแถมให้ด้วยกระป๋องเปล่า เก็บได้หมดเลยเก็บแม่งหมดอ่ะเอ้ยเหล้า อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ นี่ยอดแล้วใช่ไหมสูงเชี่ยฝรั่งอะนะฝรั่ง อันนี้ที่นอนนอนได้นอนพักผ่อน นอนบนฟูกสบายเลยนี่ไม่ต้องสร้างมาไหน เปิดกระเป๋าหยิบถั่วลันเตา เฮ้ย มันก็แจ๋วอะไรขนาดนั้นวะฮะ นี่ไงโห กูอิ่มอะไรอ่ะหนำอ่ะอิ่มหนำอ่ะ เฮ้ยเราอาจจะไม่ต้องอยู่ที่นี่ก็ได้นะเราเพิ่งเช้าเองเราเดินไปไหนดีกว่านะ นี่ไงโหเนี่ย นี่คือแบบอารยธรรมของคนอยู่อาศัยกดไงวะ Q E เดี๋ยวโยนทิ้งเดี๋ยว กด F ดู กด G ทำอะไรวะกด R R กัน อ๋อนี่ไงทางขวาบอกอยู่โจมตี การถือโจมตีหนัก การปาอาวุธปาใช้ตรงกลาง กดปล่อยเพื่อปาเลยโอเค <coughs> บล็อกโจมตีถือ อ๋อนี่คือโจมตีหนักคือถือค้าง บล็อกวิ่งเร็วสปินโดดโอเค F กดดูนี่ตัว T Y U I ไม่ได้ C E เอาเปิดกระเป๋า X ไม่ได้ Z ไม่ได้ V V ไม่ได้ ต่อเป้ ของเปล่าใส่น้ำ น้ำที่กินไม่ได้เออว่ะไอ้เหี้ย หาน้ำกินยังไงวะ <coughs> เหี้ยจำไม่ได้ว่ะ ตัวละ อาจจะต้องอยู่ที่นี่ก่อนเอ้ยนี่ดักปลาด้วยดูมีสักตัวแน่ๆชัวร์ อ๋อนี่ถ้าสมมติเราเดินมาดูเราก็จะรู้ว่ามันทำยังไง ห่วงเรื่องอาหารก็ห่วงนะแต่ น้ำนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยน้ำเลย จะทำอะไรกับน้ำดี ไอ้ไงเฮ้ยไม่เอา <coughs> นี่ ทิมกินกบตอนเด็กผมชอบกินมากกบอะ อะไรห่ออะโตมากินได้เป็นละรู้ไงว่าเป็นกบไม่ชอบ ยับไม่ชอบเลย นี่ไง เราเดินไปกันต่อดีกว่าเราขโมยของครบแล้วเดินไปไหนดีวะ ข้ามไปอีกฝั่งไหม ปลาไผ่เฮ้ย มีปิรันย่าเนี่ย เฮ้ยอ๋อไม่ลึกนี่หว่า อันนี้ลึก ไม่ลึก <coughs> สะอาดสุดยอดสกปรกเลยแหละไม่ใช่สะอาดไม่ใช่ไม่ปลอดภัย อันนี้คือแบบกินไปแล้วชัวร์ป้าบอ่ะอ๋อนี่ ไงวะ ถ้าเปิดอย่างนั้นไม่ได้เราเปิด ประดิษฐ์ อันนี้คือช่องประดิษฐ์ คือนี่ไงไม้ดักปลาไม้ดักปลาใหญ่ อะไรอ่ะกับดักหินดักตัวอะไรอ่ะ นี่บ้านรั้วแข็งแรงรั้วแข็งแรง What the fuck ใช้ไม้ไผ่ได้ด้วย เฮ้ยแล้วนอนยังไงอะเดี๋ยว <coughs> ถ้าสมมติจะนอนต้องสร้างที่นอนดิ นี่อะไรอะแพลตฟอร์มสังเกตการสังเกตอะไรมองไปไหนอ๋อสูงมันสูงอยู่นี่หว่า นี่บ้าน ไม่เท่าไหร่ที่นอนอ่ะเฮ้ย บ้านต้นไม้เหรอ นี่ไงโอ้กระท่อมจิ๊บจิ๊บ เดี๋ยวเรามีที่นอนแล้วนี่นอนได้วันเดียวไม่รู้อ่ะ เฮ้ยคุ้นคุ้น เอ้ยไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้นี่นี่นี่ นี่ไง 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 คุ้นคุ้นเราไม่ต้องเก็บใช่ไหมเก็บเองเอ้ยโหหวานเจี๊ยบ ของดีในของดี เฮ้ยเสียวอ่ะเชี่ยโจเฮียแล้วมันก็รู้สึกกลัวแล้ว <laughs> เริ่มเสียวแล้วเริ่มเสียว แค่นี้มันดูเปลืองจังวะมีอะไรอย่างอื่นไหม เนี่ยแบบ มีสามสี่ ไม่ปลอดภัยเลยจะไปยืนทำอะไรแถวนี้ เครื่องมือ ด้านเครื่องมือเราไม่มีข้อมูลเลยอะไรลิฟต์โอ้โหลิฟต์รู้วิธีทำลิฟต์ไม่รู้วิธีทำ โอ้ยหินเนี่ยหินเอาประกบกันจุ๊บจุ๊บอ่ะ เออแล้วไฟอ่ะมีแต่วงหินเอานี่ไงเอามันเลื่อนได้ ก็เลื่อนได้ดิไม่มีข้อมูลเลย ที่นอนเตียงไม้เอ้ยไม่รู้มันนอนนั้นได้ปะเอ้ยเอานี้ดีกว่า work กว่า อะไรอะโครงไก่เฮ้ยนี่แหละ น่ารักมากมันตัดต้นไม้ไม่ได้ใช่ไหม ไปเอ้ยต้านพิษ กินมีคุณสมบัติไม่กินเหรอนี่คือกินใช่ไหม นี่คือใบไม้มีคุณสมบัติต้านพิษ นี่กินแล้วได้อะไรไม่รู้ นี่ยังไม่รู้ยังไม่ลองกินไงต้องกินก่อนยาพอกพื้นฐานใช้ใบไม้อย่างเดียวกินทำไมวะน่ะ พันแผล เราเห็นแวบๆนี่ไงต้นไม่ใช่ต้นนั้นต้นเหี้ยอะไรนะ ในต้นนี้ต้นตกอ่ะชิบหายละเหนื่อยเหนื่อยเริ่มเหนื่อยล้าแขนล้า เฮ้ยมดคันไฟเลย ไฟแรงเลย ที่เราเดินแล้วมั่วซั่วแล้ว เราควรนอนกันวันหนึ่งไหม เดินมานี่แล้วเอ้ย เหมือนกับเมื่อกี้ป่ะไม่รู้ว่าลองดิ ขวานบวกหนึ่งตีแล้วบวกหนึ่ง บวกความสามารถแต่ ลด durability เฮ้ยมีต้นไม้หัก เดี๋ยวฟัก หนูน้อย ต้นกล้วยอยู่กับมันมีกล้วย วะ กล้วยเอ้ย เอ้ย อารยธรรม ไอ้กล้วย โอ้โหของกินเต็มไอ้อันนี้เอาไอ้ที่เหลือไม่เอา ฝนตกอ้าวเฮียขอไฟไม่ได้ที่ผ่านแล้วฝนตก ตรงนี้ไม่บ้านเราโอ้โหพักก่อนเลย มีที่ดีๆไม่เอาเฮียมันจะมาสร้างเองแล้วก็นอนกี่โมงแล้ววะ เที่ยงโอ้คุณกับเที่ยงจิบจิบ เรายังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยเออวะหิวปะ ไม่หิวเราไม่หิวเฮ้ย หินใหญ่เก็บ นี่ไงโหได้มาละ3ก้อน ทำอะไรได้บ้างเราลองก่อนพักไหมวะนี่ไม่ใช่ ทำไงวะ ไอช่องค้าวันไหนนี่ต้องเอาขึ้นมาอย่างนี้ ปึ๊บ ทำไงวะกด control อ่ะนี่ไงโหวางจิบจิบ ไม้ ประดิษฐ์เป็นขวานหิน ถ้าเอา2อันนะ เป็นที่อะไรไม่รู้ เฮ้ยออกกลับมานี่ไง เอาไม้2อัน เป็นขวานหิน มันหินอะไรกูเอาหินออกไปแล้ว เออไม่ได้ช่วยที่อะไรเลย นี่ไงสว่านมือเอ้ยที่จุดไฟโอ้เอาก่อนเลย ของชอบอยู่ไหนอยู่ตรงนี้ปะ ไหนวะ อ๋ออยู่นี่ มันจะเป็นผงใช่ไหม ใช่ปะวะ ต้องมาทำผงไม้ก่อนปะ ไม่รู้อ่ะไม่รู้เลยตอนนี้ แต่รู้สึกเชี่ยกลัวไอ้เชี่ยแม่งทำไมวะเนี่ย ไม่ปลอดภัยเลยวะ ตัวอะไรทำอะไรได้วะ ผ่านละ เก็บไปก่อน เขาถ้าเราไม่รู้อะไรมันต้องลองกินใช่ไหมลองกล้องลองกิน ลองชิมดูเห็ดไม่ทราบชื่อกินงับ อ้าวโหคาร์โบไฮเดรตอันนี้กิน แล้วได้พลังงาน กับคาร์โบไฮเดรต นี่ลูกกวาดอันนี้ไม่น่าลอง นี่คาร์โบไฮเดรตเหมือนกัน <coughs> สีส้มมันกินแล้วล้าง ปรสิตป่ะวะ ไม่รู้ต้องลองกินน้ำก่อนแล้วลองกินนี่เข้าไปเฮ้ยเพื่ออะไร นี่เรารู้อย่างนี้รู้แล้วแบบฉลาดขึ้นเอ้ยหิน2อันเป็นหินคมคมกริบเสียงใครเดินกูเล่นแม่งเลยเฮ้ยโอ้ตัดแล้วเรียบร้อยพร้อม ฝนหยุดตกแล้วด้วยนี่ไม่ทำอะไรวะ เน่าได้ด้วยกินได้ด้วยกินได้ด้วย อ๋ออันนี้อ๋อใช่ยังไม่แกะมันจะไม่เน่า ดีเว้ย หินสองอัน ประดิษฐ์ ติด นี่ไงคมกริบ ได้แล้วไง ของดีประจำเมืองกรุงนี่อยู่ยกขึ้นมาชูเป้า ไปเดินต่อ หิวไหม ยังไม่หิวหิวแต่น้ำชิบหายแล้วน้ำ เฮ้ยนี่ไงส้ม สบายแล้วไม่หิวน้ำแล้ว <coughs> เลาะตามภูเขาไปนี่ไงโห อยู่น้ำก็กินน้ำเสร็จอันนี้ต่อพอติดตาหาหมดเอ้ย คนฟ้าเข้ามาแล้ว ไม่มีแล้ววะ แมลงป่อง แมลงป่องเอาไม่ได้ต้องถือ เราต้องฉับมันทิ้งก่อน เฮ้ยจะปลาเลยเหรอมันก็เกินไปแล้วไม่มีเสียงปลาด้วย นี่ชาร์จ แล้วก็ทิ่มเอา โอ้โหเสียงเอฟเฟกต์ เฮ้ยน่ากลัวจังเลย มีอะไรไหมนะ มีหมีก็วิ่งนะแต่วิ่งได้ไม่เร็วมากโอ้ยงู งูกินงูกันบ้างวันนี้งู มันจะเลื้อยมาหาเราปะ วางกระดิ่งไม่น่าเลื้อย นี่ช่างไม่เก็บแล้ว เฮ้ยทีเดียวตายแล้ววะ ลอง เย็ดแม่ไม่ตาย อ้าวได้อีกที เออนี่ตายละอันนี้คือตายเรียกตายต้อง ถือเก็บอ๋อเฮีย เอามาแล้วกันเผื่อหิว อ๋อเรามีหินนี่ไงโหเฉือนนี่รู้แล้วไง แบบเซียนจัดอ่ะอันนี้กูอัดคลิปใช่ไหมอัดแล้วใช่ไหมเฮียแม่งจอมันเบลอแล้วไม่รู้ว่าอัดหรือเปล่าชิบหายเฮียคุยตั้งนานนะ ลำเลยนะ เฮ้ยอะไรอ่ะกระโดดข้ามเหรอ ข้ามไปไหนอ่ะ เสียงเฮียอะไร อย่าไปเดินแถวนี้ไม่ชอบ เฮีย เดี๋ยวตัวอะไรเดินอ่ะ ไม่ชอบเสียงเอฟเฟกต์เลย ไปไปไปวิ่งไปนู่น อะไรอ่ะ รู้แหละที่อยู่แต่เฮียกูยังกลัวตรงนั้นอยู่เลยเฮ้ย ที่นอน กระป๋องอะไรอ่ะ มะพร้าวเก็บได้ปะถือได้อย่างเดียวปล่อยไป อุ้ยหู เนื้อแน่นอ่ะน้ำแบบชุ่มอ่ะจะกินน้ำมะพร้าวไม่เป็นเลยดิยังไม่กินไปเถอะ เสียงอะไรเดินวะ เรากลัวเราต้องดู